กรรมเปรียบด้วยก้อนเกลือ ภิกษุทั้งหลาย ใครพึงกล่าวว่า คนทำกรรมอย่างใดย่อมเสวยกรรมนั้นอย่างนั้นดังนี้ เมื่อเป็นอย่างนั้น การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ก็มีไม่ได้ ช่องทางที่จะทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบก็ไม่ปรากฏ ส่วนใดกล่าวว่า คนทำกรรมอันจะพึงให้ผลอย่างใด ย่อมเสวยผลของกรรมนั้นอย่างนั้นดังนี้ เมื่อเป็นอย่างนี้ การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ย่อมมีได้ ช่องทางที่จะทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบก็ย่อมปรากฏ ภิกษุทั้งหลาย บาปกรรมแม้ประมาณน้อยที่บุคคลบางคนทำแล้ว บาปกรรมนั้นย่อมนำเขาไปนรกได้ บาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกันนั้น บางคนทำแล้ว กรรมนั้นเป็นทิฏฐธรรม เวทนียกรรม ให้ผลในปัจจุบัน ไม่ปรากฏผลมากต่อไปเลย บาปกรรมแม้ประมาณน้อยบุคคลชนิดไร ทำแล้วบาปกรรมนั้นจึงนำเขาไปนรกได้ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้มีกายไม่ได้อบรม มีศีลไม่ได้อบรม มีจิตไม่ได้อบรม มีปัญญาไม่ได้อบรม มีคุณความดีน้อย เป็นผู้มีใจคับแคบ ใจหยาบ มีปกติอยู่ เป็นทุกข์ด้วยเหตุเล็กน้อย บาปกรรมแม้ประมาณน้อย บุคคลชนิดนี้ทำแล้ว บาปกรรมนั้นย่อมนำเขาไปนรกได้ บาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกัน บุคคลชนิดไรทำแล้ว กรรมนั้นจึงเป็นทิฏฐธรรม เวทนียกรรม ไม่ปรากฏผลมากต่อไปเลย บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้มีกาย มีศีล มีจิต มีปัญญาได้อบรมแล้ว มีคุณความดีมาก เป็นมหาตมะผู้มีใจกว้างขวาง เป็นอัปปมาณวิหารี มีปกติอยู่ด้วยธรรมอันหาประมาณไม่ได้ บาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกันนั้น บุคคลชนิดนี้ทำแล้ว กรรมนั้นเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรม ไม่ปรากฏผลมากต่อไปเลย ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษใส่เกลือลงไปในถ้วยน้ำเล็กๆหนึ่งก้อน เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร น้ำอันน้อยในถ้วยน้ำนั้นจะกลายเป็นน้ำเค็มไม่น่าดื่มไป เพราะเกลือก้อนนั้นใช่ไหม เป็นเช่นนั้นพระเจ้าข้า ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะเหตุว่าน้ำในถ้วยน้ำนั้นมีน้อย มันจึงเค็มได้เพราะเกลือก้อนนั้นพระเจ้าข้า เปรียบเหมือนบุรุษใส่เกลือก้อนขนาดเดียวกันนั้น ลงไปในแม่น้ำคงคา เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร น้ำในแม่น้ำคงคานั้นจะกลายเป็นน้ำเค็ม ดื่มไม่ได้ เพราะเกลือก้อนนั้นหรือ หาไม่ได้พระเจ้าข้า ข้อนั้นเพราะเหตุอะไรเล่า เพราะเหตุว่าน้ำในแม่น้ำคงคามีมาก น้ำนั้นจึงไม่เค็มเพราะเกลือก้อนนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น บาปกรรมแม้ประมาณน้อย บุคคลบางคนทำแล้ว บาปกรรมนั้นย่อมนำเขาไปนรกได้ ส่วนบาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกันนั้น บางคนทำแล้ว กรรมนั้นเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรม ไม่ปรากฏผลมากต่อไปได้เลย ภิกษุทั้งหลาย คนบางคนย่อมผูกพันเพราะทรัพย์ แม้กึ่งกหาปณะ แม้หนึ่งกหาปณะ แม้100กหาปณะ ส่วนบางคนไม่ผูกพันเพราะทรัพย์เพียงเท่านั้น คนอย่างไรจึงผูกพันเพราะทรัพย์ แม้กึ่งกหาปณะ คนบางคนในโลกนี้เป็นคนจน มีสมบัติน้อย มีโภคะน้อย คนอย่างนี้ย่อมผูกพันเพราะทรัพย์ แม้กึ่งกหาปณะ คนอย่างไรไม่ผูกพันเพราะทรัพย์เพียงเท่านั้น คนบางคนในโลกนี้เป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก คนอย่างนี้ย่อมไม่ผูกพันเพราะทรัพย์เพียงเท่านั้น ฉันนั้นนั่นแล ภิกษุทั้งหลาย บาปกรรมแม้ประมาณน้อย บุคคลบางคนทำแล้ว บาปกรรมนั้นย่อมนำเขาไปนรกได้ ส่วนบาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกันนั้น บุคคลบางคนทำแล้ว กรรมนั้นเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรม ไม่ปรากฏผลมากต่อไปเลย สาธุ